หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม add ไลน์มาได้ที่ S I L N W แปด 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 นะครับ คู่บอลของเราจะเป็นคู่บอลที่เข้าสู่ครึ่งแรกเท่านั้น นี่ก็เป็นไฮไลท์ของวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ คู่แรกไนจีเรียดวลแข่งกับเลโซโทก็เป็นทางไนจีเรียที่ทำประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างลักเซมเบิร์กเจอกับโปรตุเกส คู่นี้ก็มีสกอร์กันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยลักเซมเบิร์กทำประตูได้ก่อนในนาทีที่ สามสิบ ก่อนที่โปรตุเกสจะตีไข่แตกได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับจบครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างฮิสบรัลตาเจอกับเนเธอร์แลนด์ ก็เป็นทางเนเธอร์แลนด์ที่ยิงเข้าไปก่อนในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ คู่ที่สี่เป็นการเจอกันระหว่างตุรกีเจอกับลัตเวีย ก็ไปทางตุรกีนะครับที่ทำประตูเข้าไปถึงสองลูก โดยลูกแรกเปิดเกมมาได้เพียงสองนาที ตุรกีก็ยิงเข้าไปก่อน ลูกที่สองตามมาในนาทีที่ สามสิบสาม ก่อนที่ลัตเวียจะตีไข่แตกได้ในนาทีที่ สามสิบห้า จบครึ่งแรกตุรกีนำไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับคู่บอลเข้าสูตรของทางเทพวิเคราะห์เรา หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ก็ add ไลน์กันมาได้ที่ S I L N W แปด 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 นะครับ และช่วงนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ หากท่านสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี กับเราจากราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ก็เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็อยากให้ทุกคน add กันมาเยอะๆนะครับ และก็ฝากช่อง Channel ของเราด้วยทาง Channel เทพวิเคราะห์ของเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ